เจริญพรสาธุชนญาติโยมผู้ใคร่ในธรรม ธรรมะบรรยายในครั้งนี้เป็นธรรมะปฏิบัติ การที่พวกเรายังไม่รู้จักเบื่อหน่าย ในวัฏทุกข์วัฏสงสาร ก็เพราะเราไม่เห็นว่า สภาวะที่กระทบกายกระทบจิตนั้น เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นภัย เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นอันตราย เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ พอเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นภัยมันเป็นโทษก็เพราะว่า เราไม่เข้าใจว่าเออมันแค่เป็นของ ที่ไม่มีอะไรเที่ยงเลยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเอง เมื่อเราไม่เห็นมันเกิดขึ้นเราไม่เห็นมันตั้งอยู่เราไม่เห็นมันดับไปเราจึงไม่เห็นความเป็นภัย เราจึงไม่เห็นความเป็นโทษ เราจึงมองไม่เห็นเลยว่าโอ้ กายนี้มันมีแต่เรือนของโรคมันรวมโรค ความคิดนี้มันก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย ทุกข์เพราะอยากได้ทุกข์เพราะไม่อยากได้ เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นภัยมันเป็นทุกข์เพราะว่าเราเราเรายังไม่เห็นความเป็นอนิจจัง คือความเกิดความดับ เห็นไหมเดี๋ยวความคิดมันก็เกิดขึ้น เดี๋ยวความดับมันก็เกิดขึ้น เรายังติดยึดมั่นในรูปนามขันธ์ห้าคือติดในรูปเวทนา สัญญาสังขาร เรายังไปหลงในสิ่งเหล่านั้นทั้งๆที่ในบทสวดท่านก็บอกว่า รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยของทุกข์เน้อของหนักเน้อ พระอริยะบุคคลพระอริยสงฆ์ท่านทิ้งแล้ว แต่เรายังเห็นว่ามันเป็นของดี เห็นไหมขนาดเราเห็นว่ามันดิ่งลงไปปฏิบัติธรรมอะ เราเห็นมันดิ่งทำไมมันไม่เจาะ ทำไมมันมันไม่ขุดมันไม่ดิ่งให้แรงกว่านี้ทำไมไม่ขุดให้แรงกว่านี้ สภาวะอย่างนั้นเกิดขึ้นให้รู้เถอะว่านั่นแหละเราโดนกิเลสหลอกละ หลอกให้เราอยากได้ให้ให้เราเราได้ต้องขุดสิต้องเจาะสิ ชั้นสังขารเนี่ย เห็นหรือยังหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เอาละกิเลสแค่นั้นเองแต่เพราะเรามันละไม่ได้เพราะเรายังไม่เห็นภัย เรายังไม่เห็นโทษพอเราไม่เห็นภัยไม่เห็นโทษมันจึงไม่เห็นทุกข์ มันจึงเข้าใจว่าสภาวะทุกอย่างนี้เป็นแต่สุข แต่สุขที่แท้จริงเราไม่เคยพบเลยเรามีแต่สุขที่อาศัยรูปนามขันธ์ห้า มองไปเห็นผู้หญิงสวยมองไปเห็นผู้ชายหล่อ โอ้ยมันก็สุข มองไปได้รับประทานอาหารอร่อย รับประทานอาหารที่ถูกใจ มันไม่ได้รับประทานก็ได้รับประทานมันรับประทานนะมันอร่อย ทำไมวันนี้มันอร่อยทำไมวันนี้มันไม่อร่อยก็ไม่เข้าใจว่านั่นแหละสภาวะของอนิจจังเกิดขึ้นนั่นแหละคืออนัตตา เราไม่เข้าใจเมื่อเราไม่เข้าใจเราก็ จะไม่รู้เท่าทัน ที่เราไม่เข้าใจพอเราไม่เข้าใจเราก็ไปปักใจเชื่อมันต้องอร่อยสิ วิปัสสนามันต้องดิ่งลงไปมันต้องขุดเจาะทะลุทะลวงลงไปเนี่ยดิ่งสิ เนี่ย พอเรา เรายึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่เป็นไงพอเรานิ่งเสร็จทำไมมันไม่ดิ่งก็อยากแต่จะดิ่ง เหมือนกับภาวนาได้ตั้งมั่นทำไมไม่ตั้งมั่นภาวนา ได้การบ้านส่งท่านอาจารย์เห็นแล้วยัง ข้อหนึ่งผิดแล้วข้อสองสามสี่ก็ผิดหมด ดังนั้นมันจึงไม่เกิดเป็นความเบื่อหน่าย ในภพในชาติ ในสังขารปรุงแต่งในรูปนามขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เบื่อหน่ายเพราะอะไร ก็เพราะมันเป็นไงมันยังไม่เห็นทุกข์ ทำไมมันถึงไม่เห็นทุกข์ก็เพราะมันยังไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเป็นภัยไหนใครเห็นแล้วว่าไอ้ความคิดการปรุงแต่งทั้งหลายเป็นโทษเป็นภัยไหนลองดูสิยกมือขึ้นที่มีไหม เออกว่าจะเห็นนี่ไม่ใช่ง่ายนะต้องอยู่ในบ้านถ้าเราไม่อยู่ในบ้านมันเห็นไม่เห็นเป็นโทษเป็นภัยไหม เออเห็นแต่ว่าโอ้ของดีของวิเศษ โอ้วิปัสสนาจะต้องเจาะทะลุทะลวงลงไปข้างล่าง เสร็จพอภาวนาเป็นไงแทนที่จะคิดว่าไอ้การที่เราอยากได้ไอ้การอยากจะทะลุทะลวงเจาะลงไปข้างล่างเป็นความอยากไหม เป็นละกิเลสหรือสะสมกิเลส เออผิดหมดเลย โดนกิเลสหลอกหมดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นอย่างนั้นเราจึงไม่เห็นโทษ ไม่เห็นโทษของมันว่าเอ๊ะมันเป็นโทษมันเป็นภัยจริงหรือ ขนาดภาวนาอยู่แท้ๆยังอยากจะเจาะเข้าไปในชั้นสังขาร เห็นแล้วยังหลงกลมากไหมเนี่ย เออหลงกลยังไม่น่าให้อภัยเลย มันเจาะเรื่องของมันไหมล่ะ มันเป็นธรรมะแสดงผลแม้การที่มันเจาะหรือไม่เจาะ เออธรรมะแสดงผลแค่นั้นเองแต่เรา เอ้ยไปหลงหมดเลย เหมือนกับไอ้คำว่าอะไร เหมือนกับคำว่า เห็นแสงสีแดงแสงสีเงินแสงสีขาว แสงสีทองจิตบริสุทธิ์จิตมีพลัง เป็นไงอยากได้หรือยังนั่น พอปักใจเชื่อไปยึดไหม ยึดแล้วอยากได้ไหม พออยากได้พอเห็นอย่างนั้นเป็นไงส่งจิตออกนอกไหม สะสมกิเลสหรือละกิเลส โอ้เนี่ยหลักเบื้องต้นเราไม่เข้าใจเพราะฉะนั้น ถ้าหากเราภาวนาแล้ว เรายังไม่เห็นทุกข์ ทำไมถึงไม่เห็นทุกข์ก็เพราะเรายังไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยของสังขารปรุงแต่ง เรายังไม่เห็นโทษยังไม่เห็นภัยของการเกิดเวทนาการเกิดสุขเกิดทุกข์ในจิต การเกิดภพในจิตเรายังไม่เห็นเลยเรายังไม่เห็นว่าภพในจิตคือมันปรุงเป็นสุขสุคติทุคติอะไรยังไม่เห็นพอเรายังไม่เห็นขึ้นมาเป็นไงมันจะเห็นทุกข์ไหม เพราะเมื่อมันไม่เห็นทุกข์มันจะปล่อยวางได้ไหม เออเมื่อไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่เบื่อหน่ายพอมันเบื่อหน่ายมันก็เห็นทุกข์พอมันเห็นทุกข์มันจึง หาทางพ้นออกจากทุกข์แต่นี่เราไม่เห็นทุกข์เรามองว่ามันเป็นแต่ของวิเศษ โอ้ยเป็นทหารเอกโอ้ยเป็นนู่นเป็นนี่อดีตชาติเป็นใหญ่เป็นโต เออ ยึดไหม เออคนที่ไม่ยึดน่ะมีมากหรือมีน้อย น้อยมากหรือน้อยธรรมดา เออน้อยมากเลย เห็นเนี่ยขนาดขนาดคำแม้แต่คำว่าวิปัสสนาจะต้องดิ่งลงไปข้างล่าง ทุกคนเป็นไงอยากดิ่งไหม เอออยากดิ่งแสดงว่าโดนกิเลสครอบงำหรือยัง เออโดนครอบงำต้องเข้าใจ บางคนเห็นอะไร เห็นท่อเห็นต้นไม้ก็ไปวิเคราะห์หมดไปสังเคราะห์หมดไปจำแนกแยกแยะ แสดงว่าคิดเอาไหมนั่น คิดเอานึกเอาไหมนั่น เออนึกเอาคิดเอาหมดเลยแต่ไม่รู้ตัวรู้ไหมว่าคิดเอานึกเอาแต่ไม่รู้ เนี่ยปฏิบัติถูกหรือผิด เออปฏิบัติผิดเพราะเราปฏิบัติผิดก็ตั้งแต่เบื้องต้น เพราะฉะนั้นฝึกให้มากให้มันเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายการเกิดของภพในจิตที่เป็นสุขเป็นทุกข์ ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ใช่เกิดจากการมีร่างกาย ไปหลงในรูปในกายของคนอื่นไปหลงในรูปในกายของตัวเอง เอาไปได้ไหม เอาไปได้ไหมคุณหมอ เออไม่ได้ ลาภยศสรรเสริญที่ทำมาจนได้เป็นผอ.จนได้เป็นผู้บริหารระดับสูงเอาไปได้ไหม เออมองให้เห็นนะถ้ายังมองไม่เห็นมันหนีไม่พ้น พอมันอะไรมากๆมันอะไรมากๆมันเป็นไงกลัวการพลัดพราก พอมันกลัวการพลัดพรากเห็นแล้วยัง มันไม่อยากได้การพลัดพรากจริงไหม เออสองฉันสู้สร้างขึ้นมา ของเราของฉัน นู่นไปไปอาศัยสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เลยมันเป็นแค่ปัจจัยอิงอาศัย ไม่ใช่เป็นปัจจัยสิ่งเสพถ้าเรามีปัญญาเออเงินทองหามาให้มากแต่หามากต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นหามาได้แล้วไปหลงกับมันได้ไหม เออ ที่ดินทรัพย์สินเงินทองหลงกับมันได้ไหม เออเอาไปได้ไหมอ่ะ ลาภ ยศสรรเสริญสุขเอาไปได้ไหม เออสุดท้ายก็ตายกันหมดเข้าใจยัง ไม่ว่าโยมไม่ว่าอาตมาไม่ว่าพระคุณเจ้านั่งข้างหลังเนี่ยคนตอบเสียงดังๆอ่ะจะไปก่อนอาตมาไหมอ่ะ ไปก่อนบ่ <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวนี้ไม่กลัวตายแล้วเนาะ เออตายก็ไปนิพพานนิพพานก็เรื่องของมันอย่าเพิ่งไป ให้เอาให้อยู่อ่าธรรมะบรรยายในครั้งนี้ก็สมควรแก่เวลา